Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิป Random Reading นะคะ หัวข้อเหมือนเช่นเคยนะคะ เหมือนเดิมเลยนะ แล้วแต่ไพ่อยากจะบอกนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ใครนะคะที่มีปัญหารักสามเศร้ากับแฟนเก่านะคะบาร์บี้เป็นอันดับหนึ่งในการดูดวงดูไพ่เรื่องนี้ แล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องนี้นะ ใครที่โดนแฟนนอกใจอยู่นะตอนนี้ หรือว่าเป็นบุคคลที่3นะคะ รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะแบบว่า แฟนเก่านะคะ รอแฟนเก่ากลับมา แบบ คนรอต่อไปดีไหม หรือว่าพอแค่นี้นะคะ อยากหาคำตอบในเรื่องนี้เนี่ย แอดไลน์มาได้ที่ LINE แอดบาบี้ชิสาเลยนะคะ รับรองคือดูที่ไหน ไม่ได้คำตอบนะคะ พี่ตอบให้อย่างแน่นอน แล้วก็สามารถดูได้ทุกเรื่องเลยนะ ส่วนใครที่อยากเสริมเสน่ห์นะคะ อันนี้คือพี่การันตีมั่นใจเลยนะว่าแบบยิ่งนับวันมันก็ยิ่งได้ผลนะทุกคน ถ้าพี่การันตีนะ ถ้าเกิดใครเอาไปทำตามที่พี่บอกนะคะ ทั้งบทสวด ทั้ง ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ คือมันต้องใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ คือมันไม่ใช่ใช้แค่แบบครั้งเดียวจบนะคะ ใครที่นำไปใช้จริงๆนะ รับรองเสน่ห์แรงชัวร์ป้าบ 100% นะคะ แฟนกงแฟนเก่ากลับมาแน่นอนนะคะ ของพี่ก็แฟนเก่ากลับมาทุกคน แล้วก็ ในเรื่องของคนที่แอบชอบอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเราเคยนก อันนี้คือจะไม่นกแน่นอนนะคะ จะได้สมหวัง ในเรื่องของความรักอย่างแน่นอนนะคะ หรือแม้กระทั่งการเงินก็สามารถที่จะดึงดูดได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เราจะต้องทำอะ การเงิน การ ประสบความสำเร็จคำพูดอะไรอย่างเงี้ย ที่เราจะต้องค้าขายอย่างเงี้ยค่ะ เรียกลูกค้าได้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากรับเซตนี้ไปก็ได้เหมือนกัน และถ้าใครอยากได้ full set ในเรื่องของเสน่ห์นะคะ ก็มาลงหน้าทองได้นะคะ บอกเลยว่าปังเหมือนกันนะ แต่ว่านำน้ำมันนำอะไรไปบูชาก่อนนะ ในเบสิกก่อนนะคะ และใครที่อยู่กทมสนใจอยากลงนะ ก็สามารถที่จะมาสอบถามได้เช่นกันนะคะ แอดไลน์มาแล้วก็บอกแอดมินว่าอยากลงนะค่ะ อย่างนี้นะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ Random Reading คลิปนี้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไร แฟนเก่า ที่อยู่ไกล ที่จบแบบกระทันหัน เขายังรักคุณอยู่นะ ใครอยากวางไพ่เป็นแบบนี้นะคะ อยากดูดวงเป็นราคาสูงนะคะ รายได้ดี รับรองคืนทุนแน่นอนตั้งแต่เดือนแรก ก็มาให้พี่สอนได้นะคะ แฟนเก่าที่ บี้รู้สึกว่าตามที่บี้บอกนะ ไม่ได้คุยกันแล้ว ห่างไกลกัน เลิกกันแบบกระทันหัน เขาคิดถึงคุณ เขาเสียดายคุณ แล้วก็ บี้รู้สึกว่ามันเป็นการเลิก แบบ เลิกกัน แบบเหมือนมันหนีปัญหาค่ะ มันไม่ใช่การเลิกที่แบบ คุยกันปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะ บี้ให้ดูรีวิวแป๊บหนึ่งนะ สำหรับคนที่อยากดูแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะว่าบาร์บี้เนี่ยเป็นของจริงในเรื่องของแฟนเก่าหรือรักสามเศร้าหรือเปล่า เข้ามาดูรีวิวได้ที่ชุมชนนะคะ นี่ กด โอ้โห เซ็กซี่มาก <laughs> กดชุมชนเข้าไปเลยนะคะ รีวิวได้ เนี่ยแหละตามสไตล์บี้ เพราะว่าบี้เป็นเทรนเนอร์ด้วยไง บี้กำลังฝึก train อยู่ มันจำเป็นจะต้องเซ็กซี่นะคะ <laughs> ตามนั้น ก็ เป็นแฟนเก่าที่คิดถึงคุณมาก แต่บี้รู้สึกว่าเขาไม่ได้ติดต่อนะ หรือเขาอาจจะไม่ได้บอก นึกถึงเพลงพูดในใจเอาไว้ เขาอะทรมานมาก คือคลิปเนี้ยบี้รู้สึกถึงความทรมานจริงๆ จริงๆ แล้วก็ บี้มีความรู้สึกว่า เหมือนเขาพยายามข่มใจด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือคุณกับเขามันเลิกกันแบบกระทันหันเนาะ เขาอาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้ที่แบบตัดสินใจแบบจบ แล้วก็เดินออกมาจากคุณโดยที่ไม่อธิบายไม่พูดเลยว่า อ้าว สรุปที่เราเลิกกันคือเราเลิกเพราะอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำไมสุดท้ายเราถึงเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะไม่แบบพูดบอกตรงๆเลยก็ได้ คุณอาจจะมีความงงงวยเลยก็ได้ว่าแบบ เอ้ย สรุปเราเลิกกันเพราะอะไรวะ นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูกันต่อนะ แล้วยังไงต่อคะ แฟนเก่าที่เลิกกันไปแบบงงๆนะคะ แล้วยังไงต่อ ก็คือแบบว่าคลิปนี้คือ เน้นๆแน่นๆนะคะ ในเรื่องของการที่แฟนเก่าลืมเราไม่ได้จริงๆ เขาเฮิร์ตมากๆจริงๆอะทุกคน คือไม่ว่าเขาจะมีตัวเลือกเข้ามา ไม่ว่าชีวิตเขาจะประสบความสำเร็จแค่ไหน แต่เขามีความรู้สึกว่า มันไม่ success อะ เพราะว่าคือบี้รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแฟนเก่าที่ คุณคบกันมาตั้งแต่สมัยเด็ก หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าที่คุณเคย support ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขาตั้งแต่วันที่เขาไม่มี จนกระทั่งแบบต่อให้เขามีหรือไม่มีณตอนนี้ก็ตามแต่ แต่เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ดีสำหรับเขาอะที่เหมาะกับการที่จะเป็นคู่ แต่ว่าคือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ เลิกกับคุณไป แล้วก็ตัดสินใจผิดพลาดอย่างเงี้ย ที่จะจบความสัมพันธ์กับตัวคุณ ไม่เลือกคุณหรืออะไรแบบเนี้ยก็ตามแต่นะคะ นึกถึงเพลง If I Ain't Got You นะคะ ที่มันร้องว่า Some people want it all but I just want nothing at all อย่างเงี้ย If I ain't got you baby อย่างเงี้ย เข้าใจปะ ใช่ คือแบบ เขารู้สึกถึงแบบความ อึดอัดอะ อึดอัดจงอึดอัดใจที่แบบว่า ทำไมอะ ทำไมถึงแบบไม่เคยลืมคุณเลย ทำไมถึงแบบรักคุณอะไรขนาดนั้น เวอร์วังอลังการ ประมาณนี้ มาดูต่อนะคะ คือแฟนเก่าที่ลืมคุณไม่ได้เลย แล้วก็ไม่เคยมีใครแบบที่มาจะมาแทนที่คุณได้เลย เฮ้ย ช่วงนี้ทำไมคลิปแฟนเก่ามันเยอะมากๆเลยนะคะ ในช่องบี้เนี่ย คลิปรักสามเศร้ามาเริ่มหดหายนะคะ <laughs> คลิปแฟนเก่าเยอะมากเลยทุกคน แต่มันก็เป็นแฟนเก่าที่เป็นรักสามเศร้าอยู่ดีนะคะ บางคนอาจจะแบบนอกใจแบบ อะไรอย่างงี้ The Devil พี่ว่านะคะ เหมือน ไม่รู้สิ ต่อให้ไม่มี ต่อให้แบบ ไม่ว่าจะเจอใครยังไง อะไรก็ตามแต่ มันก็ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้เลย เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างใช่มากๆนะคะ แล้วก็ยังไม่เห็นใครที่จะมาแทนที่ตัวคุณได้เลยสักนิด สักหน่อย สักนิดเดียวเลย The Devil มีความหมกมุ่น มีความนึกถึง มีความคิดถึง มีความแบบโหยหา มีความแบบต้องการ มีความปรารถนา มีความแบบขาดไม่ได้ มีความแบบ เสียดาย มีความทุกสิ่งทุกอย่างแบบไม่ไหวแล้ว แบบสุดๆแล้ว แบบ หยุดไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย King of Swords เพราะว่าคุณกับเขามีความเป็นคู่กันไง คือบี้เห็นตั้งแต่ The Emperor แล้วนะ คุณและเขาเนี่ยมันมีความเป็นคู่กันนะ จะบอกให้ ฉันไม่อยากจะเหลา นั่นแหละคือสาเหตุที่ถ้าเกิดว่าขึ้นไพ่คู่แบบนี้นะคะ บี้มองว่าคุณเองก็อาจจะเป็นคนที่คนหนึ่งที่ก็ลืมเขาไม่ได้เหมือนกันนะคะ บี้อาจจะดูเนื้อคู่ได้นะ ดังนั้นคือถ้าบี้บอกใช่คู่คือคู่ ถ้าไม่ใช่คือไม่ใช่นะ แต่พลังงานคลิปเนี้ยคือคุณกับเขาเป็นคู่กัน แต่เป็นคู่ที่ไม่ได้คบกันตอนนี้นะคะ คือเป็นพลังงานของคนเลิกกันไปแล้วนะ ไม่ได้มีสถานะต่อกันนะ แต่ว่าทั้งคู่อ่ะเหมือนจิตใต้สำนึกลึกๆอ่ะยังโหยหาซึ่งกันและกัน เพราะคุณเป็นโซไง คุณเป็นคู่กันนะคะ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกความนึกคิดจิตใต้สำนึกอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันทำให้คุณกับเขาเนี่ยโหยหากันนะคะ เพราะด้วยความเป็นคู่มันไม่แปลกนะ ที่คุณทั้งคู่จะมีความรู้สึกถึงกันอย่างขนาดนี้นะคะ เด็กถือไหม เด็กถือดาบ บี้มีความรู้สึกว่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ คือบางคนน่ะอาจจะตัดสินใจที่ไปแต่งงานแล้วก็ได้นะ เป็นแฟนเก่าที่เลิกกันไปแล้ว และสุดท้ายก็ไปแต่งงาน กับคนอื่น และสุดท้ายอ่ะ ก็มานั่งคิดอีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ ที่อันนี้คือเซนส์ของบี้นะ บี้ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของใครบ้าง มันอาจจะเป็นคนบางคนที่เขาคบกับเราใช่ไหม แล้วเขาก็แบบว่า เหมือนนอกใจเรา แล้วก็ไปมีคนอื่นน่ะ แล้วก็ไปเลือกคนอื่นน่ะ แล้วสุดท้ายพอไปเลือกคนอื่นเสร็จใช่ปะ เขาก็กลับมานั่งแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เลือกผิดว่ะ อย่างเงี้ย แบบ เลือกผิดว่ะ คือจริงๆคนที่ เขาควรที่จะเลือกอะคือคุณ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็มานั่งรู้สึกแบบเสียใจ เสียดาย อะไรอย่างเงี้ย กับสิ่งที่เขาทำกับคุณ หรือว่าเขาไม่ได้เลือกคุณ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมานั่งแบบ เหมือนมานั่งคิดอะ เพลงความคิดของสแตมก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ได้แต่ฝากความคิด เพราะว่าคือสุดท้ายแล้วเรื่องระหว่างคุณกับเขาอะ มันย้อนกลับไปอะ มันก็ย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว เพียงแต่ว่า บี้รู้สึกว่าเขาเลือกผิด หมายถึงว่า เขาเลือกที่จะทิ้งคนที่คอย support คอยดูแล คอยรัก คอยเข้าอกเข้าใจ ไปเลือกคนอื่นที่เขาคิดว่าอาจจะโปรไฟล์ดีกว่า อาจจะภายนอกดีกว่า อาจจะสวยกว่า หรืออะไรก็ตามแต่หล่อกว่า หล่อรวยกลัวยาวกว่าหรืออะไรก็ตามแต่แต่ท้ายที่สุดแล้วอะคือคนเราอะพอมันโตขึ้นเรื่อยๆอะค่ะมันจะรู้ว่า เราต้องการแค่ความสบายใจเราไม่ได้ต้องการแบบอะไรที่มันแบบ มากไปกว่านั้นน่ะนะคะ Ten of Wands ไพ่ High Priestess ก็บาร์บี้มีความรู้สึกว่าเขาอะแบบ เขา หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เลือกคุณก็ได้นะไม่ได้ให้ความยุติธรรมณตอนนั้นไม่เคยเปิดตัวคบกับคุณไม่เคยแบบแสดงออกให้คุณรู้ว่าเนี่ยเขารักคุณหรืออะไรก็ตามแต่เขาอาจจะเคยทำแบบนั้นกับคุณนะอาจจะแบบว่าทิ้งคุณให้อยู่คนเดียวไม่รักคุณเลิกกับคุณหรืออะไรก็ตามแต่นะคะณตอนเนี้ยบี้มีความรู้สึกว่าตัวเขาอะเหมือนแบบ อยากจะหนีความรู้สึกของตัวเองที่มันแบบมีให้กับคุณอะแต่มันก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเขามีความรู้สึกแบบดีๆให้กับคุณนะแล้วก็เขาต้องการที่จะแบบว่า ต้องการอยู่กับคุณต้องการคบกับคุณนะคะไพ่5ถ้วยนะคะ5ถ้วยก็คือไพ่เสียดายนะคะ เขามีความรู้สึกเสียดายความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะ ระหว่างความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักสดใสแบบบี้รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ unconditional love มากแบบเป็นความรักที่แบบบริสุทธิ์ผุดผ่องแบบไม่ได้แบบมีข้อแม้อะไรในตัวเขาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้เขารู้สึกแบบ เฮ้ยมันเหมือนคล้ายๆความรัก puppy love กึ่ง puppy love กึ่ง conditional love unconditional love หมายถึงว่าความรักของคุณที่มีให้กับเขาอ่ะมันเป็นความรักใสๆมันเป็นความรักที่ไม่ได้คาดหวังอะไร นอกจากทำให้เขามีความสุขอะไรแบบเนี้ยคือคุณเป็นคนที่สดใสแล้วก็ค่อนข้างเติมเต็มในชีวิตของเขาเพราะว่าคนเราอ่ะคือมันจะมีเรื่องเครียดเรื่องแบบ ความรู้สึกไม่โอเคไม่ผ่อนคลายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าคุณน่ะเป็นคนที่ทำให้เขาอะรู้สึกยิ้มได้ในแต่ละวันแล้วก็เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขาเป็นคนที่แบบดูแลเขาดีเป็นคนที่คอย support เสมอไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามแต่เงี้ยเขารู้สึกว่าพลังงาน energy ของคุณเป็นคนที่ positive แล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้อยู่กับตัวคุณนะคะ มาดูไพ่สรุปนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาบอกว่าเขาได้รับเวรกรรมในสิ่งที่เขาอะเคยปล่อยปละละเลยคุณ คือเมื่อก่อนน่ะเขาอาจจะเคยแบบ ต้องเป็นฝ่ายให้คุณต้องรอนะคะ เป็นฝ่ายที่คุณอาจจะต้องแบบต้องเรียกร้อง กับเขาอะค่ะ แบบเรียกร้องว่าเออเนี่ยเธอสนใจฉันหน่อยสิ เธอดูแลฉันหน่อยสิ เธอแคร์ฉันบ้างได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ จะต้องแบบ ทำอะไรก็ได้ที่แบบว่าทำให้คุณไม่สบายใจอะ ทำให้คุณต้องมานั่งคอยนอย ทำให้คุณต้องมานั่งแบบรู้สึก ไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะมีคนอื่นไหม มีคำถามอยู่ตลอดเวลาในความสัมพันธ์ว่าความสัมพันธ์เราอะมันชัดเจนหรือยัง หรืออะไรก็ตามแต่อะค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าบางทีอะเขาอาจจะเคยเป็นแฟนคุณ หรือเขาอาจจะแบบไม่เคยเป็นแฟนคุณก็ตามแต่ แต่ว่าเขาอะเหมือนไม่ได้ใส่ความยุติธรรมลงไป หรือว่าไม่ได้ใส่ความเทคแคร์อะไรลงไปเต็มที่ในความสัมพันธ์นี้ มันทำให้ตัวเขาอะรู้สึกว่าเออเนี่ย เหมือนแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะที่คุณเคยเป็นกับเขา มันย้อนกลับมาเวรกรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจแล้วก็โดดเดี่ยว มันทำให้เขาณตอนนี้คือเขาอะรู้สึกหดหู่ใจเสียใจแล้วก็โดดเดี่ยวทุกครั้งที่นึกถึงคุณ นะคะมันเหมือนแบบว่า เขาเข้าใจความรู้สึกแล้วอะว่าณตอนนั้นที่คบกันน่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณต้องแสดงออกในเรื่องของการเรียกร้องความสนใจในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างคือในส่วนนั้นณตอนนั้นเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมคุณจะต้องแบบเรียกร้องความสนใจทำไมคุณจะต้องแบบเยอะทำไมคุณจะต้องเรื่องมากทำไมคุณจะต้องแบบนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ณวันนี้คือเขาอะเข้าใจแล้วว่าเออคุณน่ะรักเขามากจริงๆแล้วก็ นั่นแหละมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ คุณต้องเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ในท้ายที่สุดณตอนเนี้ย คือต่อให้เข้าใจยังไงมันก็ไม่สำคัญแล้วอะเพราะณตอนนี้คือเขาก็ทรมานนะคะในการที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเพราะว่าเขาตัดสินใจเลือกที่จะทิ้งความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาออกไปนะคะ แล้วเขาก็ยังมีความอีโก้ความหยิ่งความอะไรเนาะคือเขาคนคนนี้คือเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เสียใจก็ไม่เป็นไรคือต่อให้เขาแบบ เขาอะรู้สึกทรมานนะเขาเสียใจแต่ว่าจะให้เขาแบบเดินไปบอกว่าเฮ้ยเรากลับมาคบกันไหมอะไรแบบเนี้ยคือเขาก็ไม่อยากที่จะกลืนน้ำลายตัวเองนะบีรู้สึกว่าเขากลัวว่า คุณจะหาว่าเอ้ยเขากลืนน้ำลายตัวเองในเมื่อ ไปฟังเพลงกลืนน้ำลายตัวเองนะคะ ในเมื่อแบบเขาตัดสินใจแล้วว่าเออ จะเลิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบกลายเป็นคนที่กลับไปง้อเองอะไรอย่างเงี้ยนะแล้ว อันเนี้ยใครอยากดูแบบอัดคลิปก็มาดูแบบนี้ได้นะคะแบบนี้เป๊ะๆเลยนะแต่เป็นเรื่องราวของคุณเนาะ ทีนี้ไม่มีความรู้สึกว่านั่นแหละมันเลยทำให้ตัวเขาอะตัดสินใจแบบว่า อยากกลืนน้ำลายตัวเอง <laughs> มากๆนะคะ เพราะอย่างที่พี่บอกไปว่ามันมีความเป็นคู่กันนะคะ แบบลึกๆแล้วอะ คนสองคนมัน connect กันอยู่แล้ว ต่อให้มันต้องห่างไกลกันแค่ไหนอะ มัน connect กัน เพราะว่าคุณเป็นคู่กันนะคะ มันเหมือนเขาโดนเวรกรรมที่เขาทำกับคุณทุกสิ่งทุกอย่างมันสะท้อนความดีหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยทำให้กับเขาอะมันสะท้อนกลับไปหาเขาหมดเลยนะ มันทำให้เขาแบบนึกถึงคุณนะคะ เอามาดูลัคนาราศีอะไรกันบ้างนะคะ ที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้เนาะ ราศีตุลค่ะ ราศีเมษ ราศีมิถุน ราศีกัน ตุลเมษมิถุนกัน Romantic Angel นะคะ นางฟ้าอยากจะบอกอะไร Pay attention with the red flag. Reconciliations. Financial and career. This could be the one. One new love touch. Reconciliations การกลับมา พี่รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมานะคะ กลับมา ยังไงเขาก็กลับมานะคะ เพราะว่าคือเขาอะเคยแบบ ไม่ให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้นะ บี้รู้สึกว่าเขารู้สึกผิดนะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าคือมันเหมือนเวรกรรมจริงๆนะ ที่ทำให้เขาเหมือนแบบมันปลดล็อกความรู้สึกนี้ออกไปจากใจไม่ได้จริงๆนะคะ มาดูรักค่ะ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขานะคะ ฉันคิดถึงเธอแทบบ้า เมื่อขาดเธอ ฉันถึงได้เข้าใจว่าได้สูญเสียสิ่งที่มีค่าไป เอาลืมเอาไพ่ให้ดู จริงนะ ฉันก็อยากให้มีปาฏิหาริย์ ฉันเรียนรู้จากความรักในครั้งนี้ ห่างกันแค่ไกลแต่ใจอยู่ใกล้เธอ เห็นไหม คนที่ไม่ได้คุยกัน ที่ไม่เริ่ม เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ก็คือเขาไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มกลับมาง้อคุณยังไงไง ในเมื่อแบบ เป็นคนตัดสินใจที่เลือกที่จะทิ้งไปเองอะ ก็เลยโดนเวรกรรมอะ ช่วยไม่ได้ถูกปะ ถ้าคลิปนี้นะคะ ใครอยากให้แฟนเก่ากลับมานะคะ manifestation พิมพ์ด้านล่างนะคะ ขอให้คลิปนี้เป็นจริงนะ ใครที่มีน้ำมันเสน่ห์นะคะ ใช้ควบคู่กันได้เลย จะได้ผลแบบสุดๆเลยนะคะ ใครที่มีปัญหารักสามเศร้าแฟนเก่านะคะ แล้วก็ อยากบูชาเครื่องรางนะคะ แอดไลน์มาได้เลย @barbiechisa นะคะ แล้วก็เดือนหน้าบาร์บี้เปิดคอร์สใหม่นะคะ ชื่อคอร์สว่าดึงดูดคู่แท้ สำหรับคนที่อยากมีคู่จริงๆ รู้สึกนกมาตลอด รู้สึกว่าตัวเองอะมีความรักกี่ครั้งกี่ครั้งก็เจอแต่คนเดิมๆ เจอแต่คนนอกใจ แบบมันไม่ใช่สักที หรือว่าคนโสดที่แบบเมื่อไหร่จะได้สละโสดสักทีนะคะ ใครที่อยากรู้วิธีการเลือกคู่แท้ วิธีการดึงดูดคู่แท้นะคะ ที่หรือว่าวิธีการวิเคราะห์ว่าใครคือคู่แท้นะคะ สำหรับคนที่ไม่อยากผิดพลาดในเรื่องความรักอีกแล้วนะคะ ก็สมัครได้นะคะ ราคาพิเศษ ถ้าใครลงก่อนที่จะเรียนนะคะ ก็ได้ราคาไม่ถึงพันไปนะคะ ราคาเต็ม 5,900 นะ โอเค ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย